เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมก๊อตเช่นเคยครับผมก็จะมาเล่น เกม eFootball 2024 ทุกคนได้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็รีบอัดตอนเล่นมาให้ดูทุกคนนะครับว่าผมจะเจอทีมอะไรนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าผมเจอทีมอะไรนี่เลยนะครับผมโอ้โห ทั้งแผงนะครับผม โอ้โหผมจะไหวหรือไม่ไหวทุกคนมาดูกัน หรือว่าจะยื้อได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ทั้งเกมเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าผมจะยื้อเขาได้หรือไม่ แล้วผมก็จะพลาดอะไรอยากเพิ่มเติมอะไรก็ เรามารอดูว่าผมจะทำยังไงว่าจะสามารถเขาได้ยังไงนะครับเอ้ยจะสามารถชนะเขาได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาครับผมก็ เจอทั้งแผงนี้ก็น่าจะดูมันเลยนะผมว่า ผมก็เสียวเหมือนกันนะครับทุกคนว่าผมจะสามารถชนะเขาได้ไหมครับผมมาครับบอลอยู่ที่ฝั่งเขาครับเวียร่า เข้ากลางมาติดโรดี้ครับผมโรดี้ติดโอ้โหจ่ายบอลลูกนี้โอ้โหจ่ายพลาดเนย์มาร์แทงมาแล้วครับผมโอ้โหเอโตมาแล้วยังว่านี้ยังจะจ่ายเพื่อนแต่ติดอารอนเปิดขึ้นไปนะผมไม่ได้นะผมบอลอยู่ที่โยนครับเนย์มาร์อีกเช่นเคยเนย์มาร์พลาดไปนะผมเปิดลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะผม โอ้โหเกมนี้บอกได้เลยนะครับว่าโคตรตึงนะผมทุกคนผมก็พลาดมากหลายรอบมากเลยนี่ขอเกริ่นไว้นะครับผมว่าอาจจะพลาด หลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ดูหรือว่าได้ชมนะครับก็ทุกคนก็ถ้าจะดูผมก็ เอาไปปรับเปลี่ยนในการใช้ได้นะผมอาจจะ เกมรับอาจจะดีหรือว่าเกมบุกหรืออาจจะดีเดี๋ยวทุกคนก็ดูไป อะไรที่เป็นตัวอย่างได้ทุกคนก็สามารถเก็บไปใช้ได้นะผม ครับบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้จ่ายมาครับเนย์มาร์จูเนียร์เวนท่ามาลูกนี้หลุด คาฟูมาจ่ายเข้ากลางมาวินิซิอุสยิงลูกนี้ติด ยิงด้วยซ้ายนะผมไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับ ติดบล็อกของเขาไปมาผมบอลอยู่ที่เดอะบอย จ่ายมาติดโยนครับนะครับผมเวลาตัวนี้ก็โคตรดีนะทุกคนผมเจอมากับตัวเราโคตรดีเลย จ่ายบอลลูกนี้ย้อนกลับนะครับ ครับผมบอลยี่เอโต้ให้เนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์ มาแล้วครับเนย์มาร์โอ้โห พลาดหมดเลยผม มาแล้วโยครับลูกนี้ปีเตอร์เช็คผมก็ได้อยู่ครับผมโอ้โหโคตรนัวโคตรพลาดโคตรอะไรก็มีหลายๆอย่างนะครับทุกคนก็ขอโทษกันด้วยนะครับผม ครับบอลอยู่ที่ โยนครับมาให้เนย์มาร์ติดอารอนผมนะครับผม มาครับเดอะบอยไม่ถึงนะครับโยนครับมาให้เอโต้ เดเบโลไม่ถึงนะครับมาเนย์มาร์เข้ากลางมาเดอะบอย จ่ายออกมาเดมเบเล่เข้ากลางมาให้ดิซูเจีย ถ้าถึงเอ็มบัปเป้ก็น่าจะรับหน้านะผม ไม่เป็นไรครับผมบอลอยู่ที่เดอะบอยมาเดอะบอยโรดี้ชิงกันครับผม มาครับวินิซิอุสจูเนียร์ จ่ายควายกลับหลังมาเอ็มบัปเป้จะจ่ายลูกนี้ยังได้อยู่เอ็มบัปเป้จ่ายให้เนย์มาร์ เนย์มาร์ double touch ลูกนี้คาฟูแข็งกว่านะครับผมเดบิโลโอเคครับถึงฟังข่าวนะครับผม มาครับอารอนถึงอยู่มาให้ดูบอยดูบอยชิงมาแล้วครับ one two ลูกนี้ไม่ผ่านคาโตน่านะครับผม คาโตน่าปะน่าจะคาโตน่าทุกคน โอเคครับผมมาครับดูบอย ให้เนย์มาร์จูเนียร์เอ็มบัปเป้วินิซิอุสยิงซ้ายลูกนี้ ปีเตอร์เช็คของเขานะครับผมปีเตอร์เช็คฝั่งเขาก็ฝั่งผมก็น่าจะต่างกันนะผมปีเตอร์เช็คของเขาน่าจะ วัยละอ่อนนะครับผมของผมน่าจะวัย กลางๆคนนะครับผมมาครับเดเบเล่ double touch มาลูกนี้จะยิงลูกนี้โอ้โหคาโตน่าก็มาทันนะครับผมเอ้ยคานาเวโลปะ น่าจะคานาเวโล น่าใช่นะ ผมขอโทษนะครับ พอดีวันช่วงนี้ผมเบลอๆนะครับผมช่วงนี้เครียดกับ เรื่องการแข่งบอลนะผมจะมีแข่งฟุตบอลนะผมทุกคน โอ้โหก็ได้เครียดหลายๆอย่างนะผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรทุกคนได้ดูก็ขอโทษด้วยนะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามที่กำลังติดตามผมนะครับผมก็ ฝากดู หลายๆคลิปหลายๆวิดีโอของผมด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ มาครับผมจบครึ่งแรกมาก็ผมก็ได้ครองบอลน้อยนะครับผมเจอฝั่งเขาครองบอลมากกว่านะครับผม ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ตึงมากนะครับผมเกมพวกนี้ผมก็เปลี่ยนเบลลิงแฮมลงมาดีกว่านะครับผม มาครับผมเริ่มกันครึ่งหลังนะครับผมมาผมจะเคลียร์ลูกจ่ายได้หรือไม่ผมเบลลิงแฮมไม่ถึงนะผมได้ไหมไม่ได้นะผมครับผมบอลอยู่ที่เวล่าเดเบโลมาครับผมชิงเลโอเนเมสซี่ก็แต่ติดผมนะผม นะครับ เอาแล้วครับผมบอลอยู่ที่แดนกลาง ควายมาให้เดเบโลเมสซี่ล็อกขวามาเมสซี่ stunning ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยผมคมๆนะครับเมสซี่ แพ้การแบบ จอยเขานะผมไอ คนที่คุมจอยเก่งนี่คือแบบ หันนิดเดียวก็ stunning ได้แล้วนะผมใครแบบอยากฝึกก็ต้องไปฝึกนะผมนี่อยากฝึกเลยแต่ผมฝึกยังไงก็ไม่เก่งนะผม นะครับเริ่มกันใหม่โรดี้มาครับผมเบลลิงแฮมมาให้วินิซิอุสควายมาลูกนี้วินิซิอุสผมมาแล้วผมยิงลูกนี้ แต่ก็ติดนะผมไม่สามารถ ตีเสมอเขาได้นะผม 1-1 ก็ไม่สามารถทำได้นะผมก็ เกือบไปนะผมก็ได้แต่เกือบนะผมมาครับ ผมจะใช้ลูกสูตรนะครับผมสูตรยังไงไม่รู้เดี๋ยวขอลองดูก่อน เอานี้มาแล้วกันนะผม มาผม เรียกตัวประกบมา จ่ายเข้าไปให้วิซูเนี่ยควายมาให้เนย์มาร์จูเนียร์เปิดเข้ามาลูกนี้แต่ติดนะผม แต่ก็ยังได้อยู่นะผมอารอน มาให้ดีอาร์ตมาแล้วครับเบลลิงแฮม stunning ลูกนี้ติดเสานะโอ้โห โกอาทันนะผม ทีมจะเต็มแล้วไม่พอนะผมยังไม่มีดวงอีก ทำไงให้ชนะเขาดีเนี่ย มาครับผมมาแล้วเบลลิงแฮมหาช่องเรียบร้อยนะผมโอ้โหเบลลิงแฮม สไตล์ hole player นะผมหาช่องขึ้นมานะผมก็ถือว่าช่วยผมได้ไปอีกหนึ่งตัวสำรองนะผมมาครับผมจะสามารถชนะนำเขาได้หรือไม่ผมก็ดึงตัวประกอบด้านหลังมาแล้วครับผมดีอาร์ตผมก็ได้นะครับ โยนมาให้เนม่าจ่ายเข้ากลางมาให้โรดี้ จ่ายอย่างนี้โรดี้มาครับผม โยนครับ มาให้อารอนวาวิสกา มาแล้วผมเดเบเล่เข้ากลางมาวินิซุสเนี่ย เวียร่ามาดักได้นะผม เอาผมเข้ากลางมา ติดผมนะผม มาครับเนย์มาร์จูเนียร์เข้ากลางมาให้เบลลิงแฮมจ่ายมาโอ้มาแล้วครับเอ็มบัปเป้ลูกนี้มาแล้วครับผมยิงลูกนี้เรียบร้อยนะผมยิงด้วยซ้ายนะผมเอียงๆนะครับ ก็สามารถนำเขาไปได้แล้วนะครับผม2-1มาครับผมผมก็มีใจนิดหน่อยแล้วนะผม ครับขอปรับลงนิดหน่อยนะครับผมก็ให้ปกติมาครับผมเดริกให้ดีอาร์ตโยนมาลูกนี้ให้เนม่า โดนดักได้นะผมเมสซี่ จ่ายขวามาคาฟูเข้ามาแล้วครับเดเปโลตอกไหมเดเปโลโดนผมดักไปนะผม ครับผมเนม่าจูเนียร์จะเป็นคนเปิดนะครับผมเขาจะใช้ลูกสูตรหรือไม่ สูตรลูกนี้เดเปโลโอ้โหเดเปโลมาลูกนี้โอ้ยแหวกมาลูกโอ้สายก้อยเรียบร้อยนะผมโอ้โหโคตรไวเดเปโลเฮ้ย ดูทุกคน มาแล้วครับไม่มีตกผมไม่น่าดักเลยผมน่าจะวิ่งชนนะโอ้โหลูกนี้ก็พลาดไปนะผม ขอกลับเป็นบุกเหมือนเดิมนะผม มาครับผมลูกเคลียร์เหมือนเดิม มาแล้ววินิซุสเนี่ยวินิซุสล้ำหน้าเอ็มบัปเป้นะผมโอ้โหวิ่งเลยไปนิดเดียวนะผม ไม่น่าจ่ายไปเลยนะคน ก็ไม่สามารถ ทำเกมไวได้นะผม มาครับผมบอลอยู่ที่ฝั่งหัวครับเนย์มาร์จูเนียร์ให้เอ็มบัปเป้จ่ายมาให้เนย์มาร์เข้ากลางมาให้โรดี้ติดเวไลเช่นเคยนะครับจ่ายมาลูกนี้เอโต้โดเคดีอาร์ผมดักได้นะครับ โอเคขอโอ้โหติดมาแล้วครับเวียร่าเฮ้ยไงโอ้โหไม่ได้เวียร่าได้ครับผม มาครับผม เอโต้ให้คาฟูเอ้ยไม่ใช่คาฟูโยนครับ เดมเบเล่มาแล้วครับเอ็มบัปเป้ชิงกับวินิซุสวินิซุสให้เปเป้มาครับเนย์มาร์จูเนียร์มาแล้วท่าหลุดแล้วครับผมมาแล้วครับเนย์มาร์จูเนียร์ ตายเข้ากลางมายิงลูกนี้ เดมเบเล่ครับผมโอ้โหได้ยิงนะครับยิงออกนะโอ้โห กว่าจะได้ยิงนะโอ้โห ได้แค่ยื้อมั้งนี่ มาขอเปลี่ยนตัวนะครับหัวแดงแล้วครับเอาหาแลนเข้ามา ว่าไงดี ว่าไงดี ซาก้านะครับแทนเนย์มาร์ แบ็คแฮมนะครับ ซาคาเรีย มาผมมาลองดูว่าได้หรือไม่นะครับ มาครับผมบอลอยู่ที่ปีเตอร์เช็คเปิดขึ้นมา ดีอาร์ตผมไม่ได้นะผมเมสซี่จ่ายมาลูกนี้ติดนะผม มาครับซาก้าขึ้นมาเข้ากลางมาครับผมเห็นเบลลิงแฮม วินิซิอุสเบลลิงแฮมยกมาวินิซิอุสไม่ถึงนะครับเฮ้ยได้ไหมเนี่ยได้อยู่ เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงลูกนี้ติดนะครับผม โอ้โห stunning ลูกนี้ติดนะโอ้โหเกือบไปครับผมครับแบงแฮมจ่ายมาหลุดนะครับเอโตมาแล้วครับผมเอโตยังไงปาดเข้าไหมปาดไหมไม่ปาดเดลิกโอเคครับผมดึงกลับได้นะผมมาครับส่วนลูกนี้ติดแบงแฮมนะครับผมแบงแฮมจ่ายมาติดอารอนนะครับเปิดขึ้นไป มาแล้วครับคาฟูได้นะผมยังไงคาฟูเข้ากลางมาติดซาคาเรียเปิดขึ้นมานะผม ได้ไหมไม่ได้นะผม โอเคเบลลิงแฮมจ่ายมาติดคิมิดเรียบร้อยนะครับเสมอไปทุกคนโอ้โหก็ยื้อกันจนถึงแบบได้2-2ก็พลาดหลายลูกนะผมเขาก็เก่งผมก็ยิงไป8นะครับเข้ากรอบไป7นะผมก็ได้ ต่อบอลได้ดีกว่าเขานะผม ก็เกือบไปนะครับโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับสวัสดีครับผม